โอเคโอเค บรรยากาศตอนเช้านะครับ เช้าเช้าเย็นเย็นๆ อากาศประมาณ ห้า องศา ฝูงจิงโจ้อยู่ลิบๆ Good morning. It's cold, cold and fresh morning, fresh air, about five degrees here. He got the, the roof of kangaroo over there. Is it about kangaroo? เยอะแยะหมดเลยนะ It's fresh morning. อากาศเย็นสดชื่นเลยครับ ตอนเช้าๆหมอกกำลังจางแล้ว หมอกหมอกหมดแล้ว หมอกหมดแล้ววันนี้นั่งกินกาแฟกัน กาแฟไงถ้วยกาแฟตั้งอยู่นี่ ชมบรรยากาศบ้านด้วย Good morning. โอเคนะครับเจอกัน บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ไร่ Good morning. It's a fresh morning in our farmland with fresh uh, air. Temperature is about um, ten degrees ครับประมาณสิบองศานะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้มีหมอกลงตามภูเขา ถือโอกาสยามฤกษ์ยามดีนอนคืนแรกเมื่อคืนนี้ที่ที่ที่บ้านใหม่ครับนอนหลับฝันดีพร้อมอากาศเย็นๆ นกร้อง เป็ดก็เยอะ เป็ดป่าก็เยอะ ตอนกลางคืนนะเสียงดังเต็มไปหมดมีแต่เป็ด Last night our first night sleeping in our new house and uh, very good sleep, good dream.
Got a lot, lot move, moving to do today from our green shade there, move back to the new house. วันนี้ก็ต้องย้ายขนย้ายของเสื้อผ้าของกินของใช้ที่บ้านหลังเก่าครับบ้านหลังสีเขียวนั้นบ้านย้ายเข้าไปบ้านหลังใหม่ครับ ย้ายกันทั้งวันวันนี้ มาอยู่ประมาณสักอาทิตย์ครับกลับกลับบ้านหลังโน้นหลังเก่าที่โน่นในเมืองโน้นวันอังคารจะถึงนี้ครับ กลับกัน โอเคนะครับเราชมรอรอคอยชมรอชมตอนต่อไปนะครับ It's me. บรรยากาศรอบๆบ้านครับเดี๋ยวสักพักจะไปรีวิวในบ้านให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ดูข้างนอกก่อนนะ ข้างนอกแล้วรอบๆบ้านก่อนนะ Later on I will review inside for you. So at the moment just watching, uh, let's see outside first. A beautiful um, fresh air out there after rain last night. And um, it's my most beautiful um, moment. I like it. I, I love the misty on the mountain. What I like. Okay, see you next time. Thank you for watching, everyone.